พบกับปูดินเดิมอีกแล้วนะคะ มาพบกับคำถามที่พบบ่อยนะคะ พบคุณลูกค้าจะโทรมาสอบถามบ่อย ก็คือว่าหลังจากที่ใช้ ดินเดิมเอนไซม์ไปแล้วเนี่ย ขบวนการย่อยสลายที่เกิดขึ้นหลังจากที่ ย่อยฟางแล้วก็ เมล็ดข้าวดีด หรือวัชพืชที่ตายแล้วในนาข้าวเนี่ยนะคะ กี่วันถึงจะหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวได้นะคะ ช่วงเวลานี้นะคะใช้เวลาระยะเวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน นะคะ เพื่อให้การย่อยสลายเนี่ยเสร็จสมบูรณ์ แต่ในบางพื้นที่นะคะที่เขาไม่รอในเรื่องของขบวนการย่อยสลายตรงนี้เพียงแต่ว่าเกษตรกรบางพื้นที่อยากจะได้ฟางเพื่อเปลี่ยนเป็นปุ๋ยรองพื้น เพราะนั้นวิธีการที่ใช้เนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาแค่สามวัน วิธีการทำในการที่ทำให้รอบเวลาเร็วขึ้นก็คือ จะใช้ดินเดิมผสมน้ำหยดลงไปนะคะ ก่อนที่จะ ปั่นฟาง ทำไมถึงต้อง หยดดินเดิมก่อนแล้วค่อยปั่น ตรงนี้ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยสามารถลดต้นทุนในการใช้น้ำมันนะคะ เพราะว่าการปั่นฟางคือเราต้องใช้น้ำมันในการเติมเครื่องยนต์นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อหยด เมื่อหยดดินเดิมไปแล้วเนี่ยขบวนการย่อยของเอนไซม์นะคะ ที่ไปย่อยฟางไฟเบอร์ที่เกิดจากฟางข้าวเนี่ยนะคะ จะทำให้การย่อยสลายเร็วขึ้น บวกกับเครื่องจักรที่เป็นใบ ของโรตารี่ที่ไปปั่นนะคะ ก็ทำให้ ปั่นได้เร็วขึ้นนะคะ ไม่ติด ซี่ของโรตารี่นะคะ เพราะนั้นพี่น้องเกษตรกรก็จะได้ปุ๋ยหมักรองพื้นในระยะเวลาสามวัน หลังจากนั้นก็หว่านข้าวได้ค่ะ